สำหรับคลิปนี้น้องลีโอมีอัปเดตคิวงานเดือนกรกฎาคม 68 บางส่วนออกมาแล้วนะครับ มาดูกันครับว่าตอนนี้น้องมีงานอะไรบ้าง วันที่ 4 งานเซ็นทรัลปิ่นเกล้าขึ้นเวทีเวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป วันที่ 6 งานวัดบำเพ็ญเหนือ เขตมินบุรีถนนเสรีไทย ขึ้นเวทีเวลา 17 นาฬิกา 30 นาทีวันที่ 9 รอ confirm และวันที่ 27 งานลานตลาดนัดดีดีแลนด์ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ขึ้นเวทีเวลา 20 นาฬิกาเป็นต้นไป และนี่ก็เป็นคิวงานล่าสุดที่น้องลีโอได้อัปเดตไว้ณเวลานี้ หากมีการอัปเดตเพิ่มเติมจะแจ้งให้พ่อๆแม่ๆ FC แฟนคลับน้องลีโอได้รับทราบต่อไปนะครับ
ไปต่อที่โพสต์นี้ของแม่เพ็ญแม่เพ็ญมีโพสต์โปรเจกต์ Happy Birthday ลีโออธิป 2025 โปรเจกต์จากกลุ่มออนไลน์บ้านรักลีโอ ปีนี้เชิญชวนแม่ๆสมทบเค้กเงินสดวันเกิดของลูกชายลีโอ ฉลองอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ ในวันที่ 7 สิงหาคม 68 หรือแม่ๆท่านไหนอยากทำช่อหรือของขวัญแบบที่ต้องทำให้แจ้งความประสงค์มาทางแม่เพ็ญได้นะคะ เปิดรับสมทบเค้กเงินวันนี้จนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 68 บัญชีที่รับสมทบเค้กเงินเป็นชื่อแม่เพ็ญนะคะ เลขบัญชีที่ขึ้นอยู่ตามนี้เลยนะครับ โอนแล้วทักแม่เพ็ญและส่งสลิปได้เลยนะครับ
และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดของน้องลีโออธิป